ชื่อวาสนาศรีเพ็งค่ะ อายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะ มาจากกำแพงเพชรค่ะ จะมาส่งการบ้านวันวันนี้ กิเลสความอยากของหนูค่ะ วันนี้แพ้กิเลส สำนึกผิดค่ะ วันนี้ไปจัดแบ่งปันปันสุขค่ะที่บ้านลาดค่ะ พอดีท่านมาจัดที่อาคารบวรเพราะวันนี้มีฝนตกอะค่ะ แล้ว มันหลายตัวค่ะ เห็นพิซซ่า หนู หนูเห็นพิซซ่าแล้วหนูมันมันทั้งส้มตำทั้งพิซซ่าทั้งก๋วยเตี๋ยว กลิ่นมันมามันก๋วยเตี๋ยวเราก็เคยกินแล้วเราก็สู้ว่าบอกว่า ก็บอกพิจารณาตอนพิจารณาเมื่อก่อนหนูจะกินเยอะกว่านี้ค่ะ ติดเยอะกว่านี้ด้วยแต่ตอนนี้มันลดปริมาณลงค่ะเหมือนที่หนูมีความสัมผัสได้คือพอเราพิจารณาแล้วอยู่ๆมันก็จะกินไม่หมดก๋วยเตี๋ยวอะค่ะเมื่อมันหลายๆครั้ง แล้วเมื่อก่อนมันจะไม่ได้แบบนี้มันจะต้องกินเยอะกว่านี้มันโลภกว่านี้ แต่ว่าพิซซ่าแล้วมันก็ไปไปเจอก๋วยเตี๋ยวอีกมันเหมือนอาจารย์พูดนะคะ พอเหมือนเราแบบกินแล้ว มันก็ไอ้นี่แล้วมันก็ กลับมาอยากกินอีก อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ารู้สึกว่าความความอยากของเราน้อยลง แต่ว่าหนูสู้พิซซ่าไม่ได้ พิซซ่าแล้วก็ ที่หนูสู้ไม่ได้ก็คือขนมครกของที่หวานๆนะคะ แต่ก็พยายามสู้ไอติมอยู่สู้ไปสู้มาหนูแพ้หลายอย่างเลยวันนี้ แพ้ไอติมด้วยค่ะ ไอติมแต่หนูก็บอกว่าเออเราได้เราได้ลองนะถ้ามันไม่ไหวถึงเราจะแพ้เราก็ได้เรียนรู้ว่าเออ มันกินอ่ะเราติดรสชาติมันมันไม่อร่อยเหมือนเดิมแต่ว่าเราติดรสชาติที่มันมันมีความหวานความมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็รู้แหละว่ามันไม่มีประโยชน์มันกินแล้วมันเป็นพิษอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เออถึงถึงเราจะสู้ไม่ไม่ได้หลายๆอย่างเราก็ได้เรียนรู้นะ เราก็ได้พิจารณาว่าอันไหนมันเป็นประโยชน์อันไหนมันเป็นโทษ แล้วหนูก็รู้สึกว่าตอนแรกอะหนูพิจารณาว่าหนูจะเอาก๋วยเตี๋ยวมันเป็นโทษกว่าส้มตำ เผ็ดเป็นเป็นโทษน้อยอะค่ะ ก็เอาเอาก๋วยเตี๋ยว แล้วอยู่ๆมัน มากินกับเพื่อนเพื่อนเอาส้มตำมาเต็มเลยแล้วเราก็เลยเราเราก็ไม่ยึดตรงส้มตำได้ไหมเรายึดว่าเราจะไม่กินส้มตำมันมีพิษมากเราก็ลองชิมดูซิว่าเออมันเป็นยังไงเรากินแค่นี้อาจารย์บอกว่าถ้าเราไม่คิดว่ามันมีพิษ พิษมันมากมันก็ มันก็จะมากทวีคูณอะไรอย่างเงี้ยถึงมันแม้ว่ามันจะพิษไม่มีไม่มีไม่มีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่คิดว่ามันมีพิษอะค่ะแล้วพอหนูคิดว่าอ๋อเรากินเพื่อเรียนรู้ลองลองซิว่าเออมันเป็นรสชาติยังไงเราก็ไม่เอาเส้นเราก็เอาแค่ส้มตำเอามาช้อนหนึ่งค่ะ เอามาช้อนหนึ่งกินแล้วมันรู้สึกว่าเออ มันมีรสชาติเผ็ดกว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนนะเราจะชอบรสรสแบบนี้เราชอบมากเลย <laughs> ทั้งโลกอะค่ะหนูพอกินเราพอกินรู้รสแล้วอ๋อนี่แค่นี้ก็พอแล้วเราก็ไม่อยากได้แล้วค่ะแต่พิซซ่าเนี่ยหนูแพ้ หนูหนูยังลงยังติดหนูไม่ค่อยได้เคยกินนะคะแล้วมันก็เลยรู้สึกว่าอ๋อ มันมันติดรสชาติของเขาหลายๆอย่าง ก็ก็ตอนนี้หนูก็ไม่ทุกข์ใจค่ะหนูกินหนูรู้สึกว่า หนูได้เรียนรู้หลายๆอย่างที่หนูกิน แล้วมันก็ลดปริมาณเยอะลงกว่าเมื่อก่อนเยอะเมื่อก่อนเราโลภเราเรากินเยอะกว่านี้ ค่ะ หนูก็แชร์ประสบการณ์แค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ คุณรุธมีอะไรชี้แนะได้นะคะ
แสดงว่าเราเจริญขึ้นอยู่นะเนี่ย กินน้อยลงไงคะน้อยลงเนาะ แต่ว่ามันมีอันใหม่บางอย่างที่เราไม่เคยกินนะจริงๆเราไม่น่าจะได้ชอบมันนะอย่างพิซซ่าเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เราเคยกินใช่ไหมคะ
ไม่ค่อยได้กิน
มันอยากอะไรตอนที่กินพิซซ่านะมันอยากอะไรคะ
มันติดรสชาติ มันมีหลายๆสีที่มันเขาใส่ใส่อะไรที่มันมีรสเปรี้ยวหวานหนูหนูจะชอบความหวานอยู่แล้วอะค่ะมันมันจะเปรี้ยวหวานอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วมันแล้วมันก็จะมีหลายๆสีที่เขาผสมมันมีหลายอย่างผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปรุงอะค่ะ
จริงเหรอ จริงเหรอว่ามันมันอ่ะมันอร่อยมันอร่อยจริงเหรอ
อืม ว่าหนูก็นึกอยู่นะว่าที่คำพูดของอาจารย์น่ะที่ว่ามันสุกแป๊บเดียวอะแต่กิเลสหนูมันมันไม่ทัน
อ่า
<laughs> หนูหนูหนูแค่ว่ามันตอนนั้นมันแบบมันไม่ไหวแล้วมันอยากแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่พิจารณาเลยมันมีความรู้สึก
<laughs>
ค่ะ ขนาดเป็นพิษนะหนูยังอยากอ่ะหนูหนูหนูก็สำนึกผิด
เออพิซซ่าอาจารย์ตั้งชื่อให้ว่าพิซซ่าหัท
ค่ะ
พิซซ่าฮัทพิซซ่าฮัท
ค่ะ
แล้วกินแล้วตอนนี้เห็นพิษมันหรือเปล่ามันมีพิษออกมาไหมคะ เห็นพิษหรือยัง
ตอนรู้สึกว่ามันร้อน กับตัวหนูหน่อยๆแต่หนูก็คิดว่า หนูจะไม่ทุกข์เพราะหนูยินดีที่หนูจะรับค่ะถึงเพราะว่าหนูตัดสินใจที่จะกินแล้วเพราะว่าถ้าถ้าเกิดว่าเรากินแล้วเราทุกข์ใจอะค่ะอาจารย์บอกหนูจำไม่ได้นะคะหนูคิดว่าอาจารย์บอกว่ามันมันจะทุกข์ทวีคูณแต่ถ้าเรากินแค่พิษน้อยเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ดีที่ อ่า
ถ้าเราคิดว่าพิษเยอะมันยิ่งทวีคูณอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยกินแบบสบายใจก็ก็ยินดีรับ
อ่า
อ๋อ
อ่ะพี่ป้อมกินแบบสบายใจ
อ่ะ กินแบบสบายใจ
อ่า
อ่ะเจริญตามวาสนา
แต่หนูยังไม่ <laughs> ค่ะกิเลส
ดูอาจารย์จะบอกให้นะจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์กำลังจะบอกว่า ถ้าเราจำเป็นต้องกินหรือหลีกเลี่ยงไม่ได้ ถ้าเรามีเหตุผลที่ไม่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ในตรงนั้นเราจำเป็นต้องกินนะมันเป็นวิธียุทธแค่นั้นก็ให้เรากล้ากินเลยยินดีให้กินแต่ถ้าเรามีปัญญาที่เรามีสิ่งให้เลือกกินใช่ไหม
กิเลสหนู ค่ะ
จริงๆแล้วเราไม่ใช่สู้ไม่ใช่สู้พิซซ่าไม่ได้หรอก มันสู้ความอยากสุขสมใจไม่ได้
ใช่ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งคือมันยังยังสู้กำลังของความบากบั่นที่จะต้องตั้งใจเห็นมันเป็นโทษ แต่เราเห็นน้ำหนักแล้วเนี่ย บางคนเนี่ยอย่างนี้เลยนะว่า เอ่อลักษณะของเราเนี่ยลักษณะรู้น้ำหนักของความอยากเราลดลงความโลภลดลงนะ
ค่ะ
ใช่ปะคือเราบริโภควัตถุไอ้สิ่งที่มันเป็นอย่างเงี้ยน้อยลง
ค่ะ
ใช่ปะไอ้ตัวที่มันดีอะมันดีอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ส่วนน้ำหนักของมันที่มีความทุกข์ที่มันอยากแล้วเราลดไม่ได้ไอ้ตัวเนี้ยเราต้องพัฒนาต่อแล้วกันเนาะ
ใช่
แต่ว่าเราเป็นแบบนี้บ่อยๆวาสนาคิดว่าไอ้การที่เรากินของที่มันเป็นพิษมากๆที่วาสนาบอกมันจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงได้ไหม
ไม่ได้ค่ะหนูก็พยายาม
แข็งแรงได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
มันเป็น มันเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหม
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าถ้าเราพยายามภาคเพียรมันสุดสุดขอบคุณครับอาจารย์ ก็คือว่าถ้าเราดูแล้วภาคเพียรเต็มที่แล้วน้ำหนักมันมันทุกข์เกินไปจริงๆนะหรือเราตรงนั้นมันอยู่ต่อหน้าแล้วนะ อยู่ที่เราเนี่ย ไม่มีอะไรจะกินแล้วแล้วเราตัดสินใจที่จะกินนะก็ยินดีกินเข้าไป แล้วก็ดูผลมันเนาะ
อืม
ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ถ้าเป็นส่วนหนึ่งที่เราคิดว่ามันมีอย่างอื่นให้เราเลือกกินแต่มันยังมีใจไปโอนเอียงอยู่ตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะให้เราฝึกภาค
อืม
ลองฝึกดู เราก็จะเห็นน้ำหนักของมาเยอะขนาดนั้นน่ะนะไอการฝึกภาคไม่ได้แค่มันจะเป็นการอดกลั้นก็ได้หรือพิจารณาด้วยการเข้าไปเสพก็ได้แต่เราต้องมีปัญญารู้ด้วยว่า
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นความจริงไหมว่าที่กินแล้วมันจะให้ความสุขเราที่แท้จริงในเมื่อมันก็ต้องป่วย มันก็ต้องไม่แข็งแรงเราก็ให้ข้อมูลเขาไปใหม่เนาะ พอเราก็เห็นเนี่ยเอออย่างที่เรามาอยากกินเนี่ยกับการเป็นพิษรู้ทั้งรู้อะ
ค่ะ
มันเป็นแค่ความคิดแต่พอเราอยากปุ๊บเราทุกข์เลยคือเราอยากได้อย่างใจหมายเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
นั่นแหละคือตัวกิเลสที่มันยังทุกข์ไม่สมใจอยาก
อืม
แล้วมันก็จะหาเหตุผลเราได้เสพเลยนะแหมวางตัวอย่างดีเลยว่าเรากล้ากินเลยก็จะไม่ทุกข์
มันหลอกเด็ก
<laughs> เออเหลี่ยมนั้นแหละมันอยากได้สุขจริงๆแล้วมันอยากได้สุขสมใจเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเหลี่ยมมุมไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีก็เหมือนกับ เหมือนกับมิจฉาชีพนะเขามาพูดเขามาพูดแบบเหี้ยมโหดมาไถเงินเราเราจะให้เขาไหมอะ
ไม่
ให้ไหมไม่ให้เนาะเขาต้องเอาสิ่งดีๆเอาทุกอย่างมา มาขับรถเบนซ์ขับรถเบนซ์ถือกระเป๋าเจมส์บอนด์มาเลยนะ มาหลอกเอาสวรรค์มาล่อเราแบบนี้แหละ ให้เราคิดว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันดีมันถูก แต่จริงๆแล้วมันซ่อนด้วย สิ่งที่สมใจอยากเสพสมใจอยากตัวนั้นแหละ แต่นี่คือวิธีที่นี่คืออุบายของเขา ให้เราได้เรียนรู้น้ำหนักของความไม่สบายใจที่เราเป็นน่ะดีแล้ว เห็นไหมครับว่ามันหลายเหลี่ยมหลายมุมนะ แต่เราจริงๆแล้วเราดูแล้วกันว่าไอ้ตัวที่เราไม่ติดเนี่ยมันดีแล้วให้เราพัฒนาต่อไอ้ตัวที่ติดแล้วให้เราทำใจในใจเพิ่มนะ
ค่ะ
ทำใจในใจเพิ่มไปค่อยๆเรียนรู้ไปถ้าเราไปกินทุกอย่างลองทุกอย่างในชีวิตนี้รับรองเลย <laughs> ไม่ต้องวิมุตติแล้วคันนี้ <laughs> มุดอย่างเดียวเลย <laughs> ไม่ไม่เงยหัวขึ้นเลยตอนนี้ เราต้องมีกำลังใจนะครับพี่ป้อมบอกให้อย่างหนึ่งว่าผมบอกให้อย่างหนึ่งว่า อาจารย์พูดเสมอว่า เราแม้กระทั่งพระพุทธเจ้าก็บอกเลยเออท่านตรัสเลยว่าต้องพึงกระทำความพอใจนะ ความความเพียรอุตสาหะ ความไม่ย่นย่อไม่ท้อถอยนะ ด้วยสติสัมปชัญญะอย่างแรงกล้าที่จะต้องเรียนรู้ความสิ่งที่เราไม่รู้นี่แหละ หรือน้ำหนักสิ่งที่เรารู้แล้วแล้วลดละเลิกมันยังไงนะ พิจารณาอดกั้นหรือทำให้มันแจ้ง หรือทำให้มันดับไป ถ้าเราทำแบบนี้มากๆเราก็ดูผลนะชะลอหน่อยก็ได้ไปกินพรุ่งนี้แล้วกันนะอะไรอย่างเงี้ยก็กดน้ำหนักแล้วพิจารณาดูความอยากเราซิว่าเออมันไม่กินก็ไม่เป็นไรนะ แล้วเราก็มีร่างกายที่แข็งแรงเราก็ไม่ต้องไปเปลืองชีวิตเราให้มันต้องไป ต้องไปกินพิษเยอะๆนะเพราะผมเข้าใจว่าวัคซีนเนี่ย กินเยอะๆไปเนี่ยไม่ว่าจะกินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสิบอย่างนะถ้ามันเป็นวัคซีนนะมันก็จะเป็นวัคที่ไม่ซีนแล้วล่ะ <laughs> มันจะวักแต่สิ่งที่ไม่ดีเข้ามาแล้ว <laughs> มันจะป่วย แล้วคราวนี้เราก็จะมาทุกข์เพราะว่าเราอยากได้สุขสมตรงนั้นปุ๊บเราก็จะป่วยเพราะเราอยากพ้นจากอาการเหล่านั้นด้วยนะ
ใช่
นี่แหละคืออาการที่เราเห็นเลยว่า แค่เราเจอสิ่งใดแล้วเราเห็นเลยว่า เรายังมีความทุกข์ทรมานที่มีน้ำหนักมากอยู่อยากได้สมใจเนี่ยนะ นั่นแหละคือเราทำกรรมที่เสพสมใจอยากมาไว้มาก หรือมันซ่องสุมเสพไว้เยอะมาก
ค่ะ
พอมันมีภาษากระทบปุ๊บมันจะมีความรู้สึกไม่แช่มชื่นไม่ชอบใจกระวนกระวายถึงขนาดที่เขาถึงขนาดลงไม้ลงมือกันเลยเห็นไหม
ค่ะ
ฆ่ากันกันยิงกันตายนั่นแหละเขาสั่งสมใจมาเยอะมากอ่ะ เขาก็จะปรุงแต่งไปสู่ความอยากได้ดังใจมากเนาะ
ค่ะ
นั่นแหละคือสิ่งจริงที่เขาผูกทั้งโกรธทั้ง ทั้งเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเราไปในทางที่ไม่ดีเป็นทุจริตอยู่แล้ว
อัน
ให้เราระลึกไว้อย่างนี้แล้วกันเนาะ
กิเลสหนู กิเลสหนูมันจะหลอกอะค่ะมันบอกว่ามันไม่ได้กินนานแล้วนะอืมอันนี้อืมหนูบอกว่าหนูไม่ได้กินนานแล้วมันก็จะกิน
เออ
<laughs> มันหาเหตุมันไม่ฟังเลย
นั่นนั่นแหละคือ นั่นคืออารมณ์ความอะไรอาวรณ์อยากได้สุขสมใจไง
ค่ะ
ก็บทพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้แล้วว่าอาหารหรือว่ารสชาติของอาหารย่อมย่ำยีด้วยรูปแบบรสต่างๆหรือรูปแบบแปลกๆเนาะ ก็เนี่ยโอ้ยมันสีสันเยอะแยะรสชาติมันก็เป็นอย่างนี้มันเนี่ยรูปแปลกๆคือรูปสมอยากสมใจอยากของเรานั่นแหละ
ค่ะ
ที่มันยิ่งคิดมันก็ยิ่งอยากมากขึ้นใช่ไหมล่ะ
ฟ้าทะลายโจรก็มากิน
นะอาจารย์ถามว่าแล้วฟ้าทลายโจรทำไมกินนะ ฟ้าทลายโจร
มันไม่อร่อยค่ะอาจารย์มันขม
เออเห็นไหม อ่ะความอร่อยมันย่อมยีมาในรูปแบบต่างๆใช่ไหมล่ะ
แต่มันมันเป็นประโยชน์
เออเพราะแต่โจรไม่กิน <laughs> เออเอาเป็นเพิ่มเป็นกำลังใจให้นะว่าเราจะเห็นความจริงว่าความมารมันมีความยึดมั่นถือมั่นจริงๆแล้วความอยากได้สุขสมใจสุขลวงมันไม่มีหรอกแต่มันทำให้เราพิจารณาไปต่างๆให้เราไปเสพในสิ่งที่ สมใจแต่สุดท้ายมันสร้างทุกข์
ใช่ค่ะ
นี่แหละพานเขาย่อมไม่รู้มันเขาเรียกว่าเป็นประดุจน้ำหวานอะไรอาวรณ์ในสิ่งที่เขาอยากได้อยากมีอยากเป็นนะ
ค่ะ
แต่เสพเข้าไปเนี่ยพอบาปส่งผลเมื่อไหร่ก็จะเห็นเลยว่า ไอ้ขี้เถ้าที่กบถ่านแดงๆไว้อะโล่ขึ้นมาแล้วเขี่ยขี้เถ้าออกมาปุ๊บ อุ้ยคราวนี้แหละทุกข์ใจเลย ก็มาสมใจอะเนาะเวลาไม่สมใจก็จะ พานทุกข์เลยล่ะอันนั้นคืออย่างหนึ่งนะแต่ร่างกายอีกล่ะส่งผลอีกอย่างหนึ่งด้วยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำให้เราบิดเบือนความจริงค่าเฉลี่ยของตัวค่า ของชีวิตก็จะผิดเพี้ยนไปเรื่อย ก็ระมัดระวังและการตั้งศีลดีๆพี่ว่าว่า ศีลที่ประเสริฐที่สุดก็คือศีลที่มีสังวรสำรวมระวัง ที่เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วมีสติที่แววไว ยับยั้งชั่งใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสต่างๆที่มันอะไรอาวรณ์ในส่วนที่อยากให้สุขสมใจเนี่ย ศีลเนี่ยจะเป็นตัวสังวรที่ดีที่จะเห็นความต่างเห็นความจริงที่อยู่บนความลวง
ค่ะ
โดยเฉพาะความไม่สบายใจของเราให้เราเทียบแบบนี้แล้วก็ลดละเลิกเพราะศีลที่อาจารย์บอกต้องมีฌานเนี่ย เราต้องมีปัญญาว่ามันเป็นโทษแน่ๆแหละมันไม่ได้สุขที่เราคิดหรอกนานๆกินทีไม่กินก็ได้นี่ นานๆกินทีก็ไม่กินสักนานๆอีกทีก็ไม่ได้หรือไง
อยากกิเลสความอยากเยอะ
เออนั่นแหละเราจะเห็นความอยากนี่แหละทำให้เราทำใจในใจลงไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้แล้วว่าเหตุแห่งทุกข์มันคืออาการความทุกข์มันเกิดขึ้นย่อมเกิดมีสาเหตุคือมันมีความอยากสุขสมใจอยู่เราก็ค่อยๆลดละเลิกด้วยการพากเนาะ เราเสพไปมันก็จะสมใจอยากด้านหนึ่งส่งผลสุขภาพร่างกายให้เสียด้านหนึ่ง แล้วมันก็ไปบอกเราว่า เราไม่ทุกข์ <laughs> เรารอทุกข์ส่งผล โอเคไหมเป็นกำลังใจให้ครับอาจจะพี่หน่อย
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ
มาแล้วเชิญครับ
โมทนาค่ะ
สาธุค่ะ
อ่า วาสนาสู้ๆเดี๋ยวถ้ามีรอบหน้าก็ถ้ามีหลายอย่างก็ตั้งสู้ให้มันได้สักอย่างหนึ่ง
<laughs>
แบบเนี้ยถ้ามันมาแบบนานๆทีเหมือนเดิมอีกอย่างเงี้ยก็ให้มันมีชนะบ้าง
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ค่ะเจริญขึ้นค่ะเจริญขึ้นแล้วเราตรวจได้แล้วว่ามันก็ลดความความอร่อยลงไปนะ อ่า โอเคค่ะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
อ่าต่อไปอาจารย์เอค่ะ ต่อด้วยกุ้งประภัสสรนะคะอาสมใจ อาสุนันท์น้องนนท์ อ้าวกัลยาเมื่อก่อนเหมือนอยู่ข้างบนนะไปอยู่ข้างหลังละอ้าวบรรลาดยังเหลือเหรอคะ บรรลาดอาอ้อย
บลาดก่อนก็ได้ค่ะ
อ่าอ่าเชิญค่ะ
ให้เอกก่อนละคะ
ไปก่อนอ่ะอาอ้อยอาอ้อยก่อนก็ได้ค่ะอาอ้อยก่อนค่ะ